โค้ชโย่งเตรียมโชว์ของช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ได้ดวลโครเอเชียเวียดนามศึกดูไบครับ บุรีรัมย์ครองเบอร์หนึ่งทีมมูลค่าสูงสุดในอาเซียน ฟุตซอลไทยใช้โค้ชสเปน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มีหลากหลายเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทย วงการฟุตบอลอาเซียน มาฝากกันแบบจัดเต็มนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ มาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันหน่อยนะครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่ง โดยชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีโปรแกรมการแข่งขันครั้งสำคัญเลยก็คือชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในช่วงกลางปีนี้นะครับ อย่างที่ทราบว่า ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้มันมีหลายทัวร์นาเมนต์จัดนะครับ ทั้งชิงแชมป์อาเซียน ซีเกม แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ซึ่งรายการที่สำคัญที่สุดก็คือชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ซึ่งรายการนี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทีมชาติไทยน่าจะได้เตะชุด full team ที่สุดเลยนะครับ ก็จะมีน้องกันธนวัฒน์ โจนาธานเข็มดี เบนจามินเดวิด ร่วมกับพวกสุพนัทเหมือนตา เอกนิษฐ์ปัญญาอะไรพวกนี้ในการไปลุยรอบสุดท้ายที่อุซเบย์นะครับ ส่วนซีเกม รวมไปถึงในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยก็ใช้นักเตะชุดไม่เต็มชุด ยู สิบเก้า ไปเล่น ล่าสุดมีรายการสำคัญที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นเพจอาเซียนฟุตบอลออกมาเปิดเผยว่าศึกฟุตบอลดูไบอินเตอร์เนชั่นแนลคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จะจัดในช่วงเดือนมีนาคม ปีนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยเขามีการจัดทัวร์นาเมนต์นี้มานะ ตอนแรกเนี่ยไม่มีรายชื่อของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ แต่ปรากฏว่าพอทีมชาติกาตาร์ ยู ยี่สิบสาม ได้ขอถอนตัวออกจากรายการไปเนี่ยทำให้ทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ยได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้แทน ซึ่งรายการนี้น่าสนใจนะครับเป็นการอุ่นเครื่อง pre-season ก่อนจะไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเลย ซึ่งเป็นรายการสำคัญเพราะว่าในดูไบคัพในครั้งนี้เนี่ยแต่ละทีมที่มาร่วมแข่งขันเนี่ยเป็นทีมชื่อดังทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ อี เจ้าภาพ โครเอเชีย ทีมดังจากยุโรปนะครับ แล้วก็มีซาอุดิอาระเบีย จีน อิรัก อุซเบกิสถาน แล้วก็เวียดนาม แล้วก็มีทีมชาติไทย โอ้ถือว่าน่าติดตามนะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผมมองว่าไปเนี่ยได้ประสบการณ์เยอะแน่นอนนะครับ และยิ่งเขาบอกมาว่ารายการนี้น่าจะจัดในช่วง FIFA Day ด้วย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ทางฝั่งโค้ชโย่งและช้างศึก ยู ยี่สิบสาม จะได้นักเตะชุด full team ไปแข่ง เป็นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่ดีมากๆก่อนไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ผมเห็นด้วยนะ เดี๋ยวรอทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอล confirm อีกทีว่าจะไปหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะไป และถ้าไปเนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกนะครับ โค้ชโย่งเนี่ยจะได้คุมทีมสู้กับโครเอเชีย เวียดนาม อุซเบย์เนี่ยก็คิดก็มันแล้วนะครับ ก็ดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ก็รอติดตามนะครับว่าทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลจะ confirm เมื่อไหร่ ถ้าได้ไปดีมากจริงๆนะครับ ติดตามกันก็เรียกได้ว่ารายการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยมันสำคัญเราต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดนะครับ ยิ่งมีเกมอุ่นเครื่องเยอะจะทำให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม แข็งแกร่ง เพราะอย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ชุด full team เนี่ยนักเตะแต่ละคนฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับ แนวรับมีโจนาธานเข็มดีจตุรพัฒน์สัตธรรม แดนกลางเนี่ยโอ้โหมีหลายคนมากๆเลยนะครับที่สามารถเล่นในทีมชุดนี้ได้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนำทัพมานะครับขณะนี้แนวรุกเนี่ยโอ้โหชันรงค์พรหมศรีแก้วมีในส่วนของสุพนัทเหมือนตาเอกนิษฐ์ปัญญา หลายๆคนครับเพียบไล่ชื่อมาไม่หมดก็รอดูว่าจะมีการ confirm อย่างเป็นทางการหรือเปล่ารอติดตามกันครับโค้ชโย่งเนี่ยจะได้โชว์ฝีมือหลายคนคงอยากเห็นโค้ชโย่งคุมทีมนะครับก็ดูกันว่าโค้ชโย่งจะมีแนวทางและวิธีการเล่นที่เป็นยังไงติดตามกันจากนั้นมาพูดถึงเรื่องราวของเว็บไซต์ Transfer Market นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ประเมินมูลค่าชื่อดังของโลกล่าสุดเนี่ยเขาได้เปิดเผยมูลค่า top สิบ สโมสรที่มีมูลค่ามากที่สุดในอาเซียนนะครับล่าสุดเลยเนี่ยโดยแชมป์อันดับหนึ่งทีมที่มีมูลค่าสูงที่สุดในอาเซียนยังคงเป็นของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีมูลค่าเนี่ยสองร้อยกว่าล้านเลยนะเพราะว่ามีนักเตะสตาร์ดังล้นทีมนะครับทั้งธีราทรสุปโชคสุพนัทเหมือนตาแล้วก็นักเตะต่างชาติอย่างอายุมาชิก้าโจนาธานโบลิงกี้เนี่ยบุรีรัมย์ครองอันดับหนึ่งนะครับส่วนอันดับสองเนี่ยเป็นของยะโฮดารูตาซิมนะครับยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียอันดับสามเป็น บี จี อันดับสี่ท่าเรืออันดับห้าในทูแบงคอกนะครับอันดับหกเป็นไลออนซิตี้อันดับเจ็ดเป็นบาหลียูไนเต็ดอันดับแปดเปอร์ซิบบันดุงนะครับอันดับเก้าเนี่ยเป็นทางฝั่งเมืองทองนะครับโหเมืองทองถึงแม้ปัจจุบันเมืองทองจะไม่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์ล้นทีมแต่มูลค่านักเตะเมืองทองก็อยู่ในระดับที่ top นะครับติดเป็นอันดับเก้ามูลค่าสูงสุดในอาเซียนไม่ธรรมดาจริงๆขณะที่นักเตะท้องถิ่นในอาเซียนที่มีมูลค่าสูงสุดในย่านอาเซียนเนี่ยตกเป็นของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับตอนนี้เว็บไซต์ Transfer Market ก็ยังประเมินค่าตัวของพี่อุ้มอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านบาทนะครับไม่แปลกใจเพราะว่าพี่อุ้มเนี่ยฝีเท้าเขาระดับท็อปเอเชียเหมือนกันขณะที่อันดับสองเป็นสุภโชคสารชาตินะครับเขาตีประเมินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านบาทและอันดับที่สามเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาทและคุณเชื่อไหมทั้ง top นักเตะ top สโมสรเนี่ยไม่มีทางฝั่งนักเตะเวียดนามหรือสโมสรฟุตบอลเวียดนามมาอยู่ใน top เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า เวียดนามเนี่ยถ้าเกิดไปไล่ดูมูลค่าต่างๆของเขาเนี่ยยังเป็นรองหลายๆชาติในอาเซียนจริงๆนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลไทยที่ผมนำมาฝากกันครับแล้วก็ปิดท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยล่าสุดนะครับได้มีการประกาศแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่เข้ามาทำทีมฟุตซอลทัพช้างศึกแล้วนะครับก็คือคาร์ลอสเซซ่านูเนสกาโกคนนี้หลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะคอของฟุตซอลก็เป็นอดีตกุนซือของฟรีไฟบูเวฟชลบุรีนะครับที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีกมาโดยคนนี้เขาก็หมดสัญญากับทางฝั่งชลบุรีแล้วก็มารับงานเป็นเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยซึ่งเขาเนี่ยประกาศเลยนะครับว่าเป็นเกียรติสุดๆที่ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในการคุมทีมชาติไทยในครั้งนี้เขาจะพยายามช่วยทีมฟุตซอลไทยพัฒนาอย่างเต็มที่เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยได้มีโอกาสไปร่วมงานทีมฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยการเป็นคนวิเคราะห์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่รู้จักฟุตซอลไทยเป็นอย่างดีโดยประวัติของโค้ชคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเขาเคยเป็นโค้ชในหลายทีมดังในยุโรปนะครับทั้งทางฝั่งของในลีกอิตาลีเนี่ยอย่างกายาลี่แล้วก็เคยคุมทีมในญี่ปุ่นนะครับอย่างอักเลมินาฮามามัตสุนะครับแล้วก็เคยไปคุมทีมในกาตาร์อย่างอัลรายานด้วยแล้วก็ผลงานล่าสุดพาฟรีไฟบูเวฟชลบุรีเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีกมาครองได้สองปีซ้อนมีแท็กติกวิธีการที่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ผมว่าฟุตซอลไทยเนี่ยค่อนข้างถูกโฉลกกับเฮดโค้ชสเปนนะทั้งปูปิดทั้งมิเกลโรดริโก้เนี่ยทุกคนต่างเข้ามาทำทีมได้ดีหมดก็หวังว่าคนนี้จะเข้ามาพัฒนาฟุตซอลไทยนะครับในส่วนของเซซ่านะโดยฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมสำคัญในปีนี้นะครับสามรายการก็คือ เอส ดี เอฟ Futsal Invitation ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมจัดขึ้นที่ประเทศไทยแล้วก็มีฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง เมษายนแล้วก็มีฟุตซอลซีเกมที่เวียดนามช่วงเดือนพฤษภาคมก็ติดตามกันได้นะครับฟุตซอลไทยแน่นอนครับกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่น่าสนใจมีนักเตะไปค้าแข้งต่างประเทศอย่างพี่อาร์มสุภวุฒิแล้วก็มีนักเตะอย่างมูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่ก็ไปฝึกฝีเท้ากับทีมในลีกยุโรปนะครับก็ติดตามกันอ่ะเรื่องราวของคลิปนี้ใน channel ต้องซุยประมาณนี้นะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ